ฟ้ามันจะแลบ mark skill 1ฟึบกด2 stun หมู่ แล้วก็ ulti ซุ่ม แบบนี้ วิธีคอมโบ Eudora skill 1เป็นการปล่อยสายฟ้าออกไปทำ damage หมู่ได้แบบนี้ฟึบใครโดนก็จะติดสัญลักษณ์ข้างๆ แบบนี้ skill 2 stun ได้แต่เป็นการล็อก target stun ได้คนเดียวแบบนี้ฟึบเห็นไหมล็อก target ฟึบแล้วก็ติดสัญลักษณ์เหมือนเดิม แต่ถ้าเราอยากให้ skill 2 stun หมู่เนี่ยเราต้องกด skill 1 mark ไปก่อนแบบนี้ฟึบแล้วก็กด skill 2 stun ฟึบมันจะ stun ทุกคนแบบนี้ ultimate สามารถเลือกได้ว่าจะให้ฟ้าผ่าลงตรงไหน ตอนใช้ skill อยู่ก็สามารถเดินได้เช่นกันแบบนี้ฟึบเรียกให้ฟ้าผ่าลงตรงกลาง passive ของ Eudora ก็คือเวลาที่ skill โดนคนเนี่ยจะติด mark สัญลักษณ์ทันที แบบนี้ฟึบเห็นไหมจะติดสัญลักษณ์ไม่ว่า skill ไหนก็จะติดสัญลักษณ์ทุก skill แบบนี้ เห็นปะแล้วถ้าศัตรูติดสัญลักษณ์เมื่อไหร่การ skill ครั้งถัดไปจะติดฟ้าแลบทันที แบบเนี้ยเห็นไหมฟ้ามันจะแลบ วิธีคอมโบง่ายๆของ Eudora ก็คือ สมมติอันนี้ศัตรูอยู่ตัวเดียว ultimate เรากำลัง cooldown อยู่ เราต้องการ poke ศัตรูก่อนให้เรากด skill 2แล้วก็ค่อย 1 เพื่อที่จะเอา passive ฟ้าแลบ skill 2แล้วก็ 1 เห็นไหมฟ้าจะแลบกด skill 2 stun ก่อนฟึบแล้วก็ skill 1ให้ฟ้าแลบแบบนี้ ถ้าเรากด skill 1ก่อนแล้วค่อยกด 2 มันจะเป็นการ stun อย่างเดียวไม่ฟ้าแลบแบบนี้ เห็นไหมมันจะไม่มีฟ้าแลบเวลาเข้า fight เนี่ยจึงต้องแบ่งคอมโบจาก 2 1 เป็น 1 2 แทนแบบนี้ 1 แล้วก็ 2 มันจะโดน stun หมู่เห็นไหม เพราะว่าติดสัญลักษณ์แล้วก็โดน stun คอมโบครบเซตก็คือกด skill 1 mark skill 2 stun หมู่ แล้วก็กด ultimate ฟ้าผ่าได้เลย แบบนี้ skill 1 mark skill 2 stun หมู่ แล้วก็ ulti ฟ้าผ่าซุ่มแบบนี้ skill 1 mark ฟึบ skill 2 stun หมู่ แล้วก็ฟ้าผ่าซุ่มสำคัญตรงที่ตอน skill เนี่ยทุกตัวต้องติด mark แบบนี้ฟึบประมาณนี้ mark skill 1ฟึบกด2 stun หมู่ แล้วก็ ulti ซุ่ม แบบนี้ ฟ้าผ่าหมดเลยไปลองคอมโบดูกันได้Eudora ตัวนี้เพิ่ง revamp มารอ skin นามิเข้า